สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมนอนสู้ผีกันเหมือนเดิมนะหรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรวะเกม ไม่ได้เข้านานลืมชื่อเดี๋ยวนะอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยว Haunted Dorm นะครับผมหรือว่าหอพักผีสิงนั่นเองนะครับผม ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักเลยนะครับผมก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับผมดูซิว่าผมจะสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่านะผมก็มีคนแนะนำมานะผมว่าให้เอ่อพี่แนะนำอ่า อัพประตูกระเตียงนะผมให้มันเลเวลเยอะขึ้นนะผมเพื่อที่ว่าจะได้เก็บตังค์เนาะเดี๋ยวลองไปเอ่อลองไปดูนะครับผมไปไป มา อุ้ยผีอะไรวะเนี่ย ผีอะไร ไดซูก้า อ่านอย่างนี้แบบว่า <laughs> มา ห้องที่เราจะเลือกก็คือเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เอาดิอย่าแย่งเอาดิเออ ไปห้องหนูเราก็อยู่ห้องนี้ไงต่างคนต่างอยู่นะอ่ามา ตั้งป้อมฮะ อัพเตียงก่อนใช่ไหม ได้พี่ ยี่ห้า รอแป๊บรอแป๊บ มา มา ยี่ห้านะต่อไปก็อัพประตูใช่ป่ะ ได้เลย ประตูประตูก็สำหรับการที่เล่นเก่งๆก็แนะนำกันมาได้นะผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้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  <laughs> มาดิเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิขอวงปืนก่อนแล้วกันนะตอนนี้ระดมระดมปืนก่อนแล้วกัน นะตอนนี้ เอาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเจ็บดิครับเจ็บดิครับมา <laughs> เก่งเก่งกับผีอะเก่งกับผีตอนเลเวลต่ำนะฮะ <laughs> มา อันนี้อะไรเตียงห้าสิบประตูอัพต่อเลยนะฮะจะได้แข็งแกร่งนะเพราะว่าผีมันต้องผ่านประตูมาก่อนนะฮะจาก part ที่แล้วเนี่ยที่ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีชนะกันบ้างนะฮะ <laughs> ไป มา เดี๋ยวปืนสักสองกระบอกครับผมเดี๋ยวเรากลับไปอัพเตียงต่อเนาะห้าสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่ อันนี้หกสิบกว่าบาทอ่า อันนี้อะไร อ่ะห้าสิบหกสิบห้าสิบแล้วแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวเนี่ย ดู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 ห้าสิบโป๊ะเอาละแล้วทีนี้เราก็จะขึ้นทีละสี่บาทแล้วฮะแล้วก็เราเดี๋ยวเรากลับมาอัพ โอเคอัพนี่ก่อนแล้วกันอัพปืนก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อยไปแล้วผีอยู่ไหนวะอ่าอุ้ยเพื่อนโดนอยู่โอ้โห โอ้โหโดน โดนจะเหลือไหมเนี่ย ได้เนาะได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเค ไปเอาประตูเนาะเอาประตูไปประตูมาแล้ว ก็อะไร ปืนเวลอะไรละตอนนี้ เออ มาได้อัพปืนใช่ไหมเอาอัพสักกระบอกหนึ่งนะ มา แม่งก็ลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าแบบโอกาสที่ผีมันเอ่อมาตีเราช้าเนี่ยเราก็ได้แบบว่าอัพนู่นอัพนี่นะผมถ้าแบบมันมาตีไวเนี่ยบางทีเราก็แบบ อ๋อเรียบร้อยนะฮะ โดนแดกนะ มา จะซื้อโต๊ะเกมไหมสองร้อยอ่ะจะอัพเตียงอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวดูดิประตูกับเตียงไหนแพงวันโอเคอัพเตียงนะ ดูดูอุ้ยอุ้ยเหมือนจะงานเข้านะ เหมือนจะงานเข้านะเนี่ย เหมือนจะงานเข้านะเนี่ยอุ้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 ยอ้าวเวรกรรม <laughs> ยาย เอ้า ยายแย่งโอ้โห จบเลย ไหนแล้วเราเนี่ย อ่าห้องนี้ก็ได้เนาะดูกว้างๆดิ เหมือนผีจะถึงตัวไวด้วยแต่ไม่เป็นไรเราสู้ตาย มา มา เดี๋ยวก็รู้ สามสิบสองเดี๋ยวอัพเตียงก่อน เก็บตังค์อัพเตียงฮะตอนนี้เราต้องอัพเตียงอัพเตียงอย่างเดียวเลยเนี่ยผีอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยายแหม่ อืม ปากบอกจะอัพเตียงแต่กูจะซื้อปืนแล้วเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มามาต่อไปอัพ Iron Gate Iron Gate ตูเหล็กกัน อ่า มา สามสิบสอง เดี๋ยวอัพเตียงอีกสักขั้นไหมแล้วค่อยมาอัพประตูโอเคนะคุยใคร โอเค เอา นี่ละกันอัพเตียงขั้นหนึ่งแล้วก็มาอัพประตูดีกว่านะ น่าจะโอเคกว่านะมันจะได้แบบไวด้วย นะครับ มาปืนเดี๋ยวก่อนปืนใจเย็นๆปืนเดี๋ยวได้ได้อัพแน่นะไม่ต้องกลัว รับรองว่าเราไม่ทิ้งได้แน่นอน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไวยังวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหว <laughs> เออมาดิวะ มาดิวะ มาดิวะ เอาดิวะ เอาดิวะเอาดิวะโอ้โหเฮ้ยมันมี buff damage ด้วยเหรอ เดี๋ยวมี buff damage ด้วยเหรอ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวจบเอื้อ มาตอนนี้ไม่ยอมไม่ยอม อืม แหม ว่าเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะเล่นไม่เคยชนะเลยอาการเป็นยังไง <laughs> หงุดหงิดกับตัวเองนะ มา โอ้โห ดีไหมนะห้องนี้ ห้องนี้ดีกว่า <laughs> ห้องแต่ละห้องมันก็มีวิธีเล่นที่แตกต่างกันนะ นะครับ อืม เดี๋ยวผมลงปืนสักสองกระบอกแล้วก็มาอัพเตียงก่อน เตียงอย่างแพงเลย ประตูก่อนแล้วกัน ประตู เปิดประตู มา สิบหกเรียบร้อย ต่อไปอัพเตียง เฮ้ยเอาปืนมาก่อนก็ได้มั้ง เสียวๆเหมือนกัน เดี๋ยวแม่งโผล่พรวดพลาดมา เดี๋ยวจะตุยเอา อ่า เอา เอ่อ เดี๋ยวนะ โอเค เตียง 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 ประตูสามสิบสองใช่ไหมโอเค มาเตียง มาเตียง เตียงยี่สิบห้าจะถึงแล้วนิดเดียวสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปฮะต่อไปก็มาประตู สามสิบสอง แต่ก่อนหน้านั้นเราก็เอาเยอะโอ้โหตัวเดิมเหรอ ต้องไปต้องมาหาตรูตลอดเวลาเนี่ย เฮ้อ ตัวอื่นก็มีไม่ใช่เหรอ ฮะ อุ้ยสตันด้วยแล้วแตกเลยเรียบร้อย เฮ้ยมันจะไม่ชนะเลยเหรอฮะมันจะไม่ชนะเลยลือ อือ เอาต่อเอาต่อ มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของเรา นะ เออ โอ้โหตัวเดิมอีกแล้วไอ้ตัวนี้ขายาววิ่งเร็วไม่นะไม่โอ้โห เออเอาห้องนี้ก็ได้ แหมเดินหรือวิ่งก็ไม่รู้ มา ต่อเลยอ่าอัพ จะอัพ เตียงเอาเตียงก่อนดีกว่าเตียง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  เร็วปั๊บโอเค เตียงทีนึงไหมเก็บเอาเตียงทีนึงเนาะ นะครับเอาเตียงทีนึง มันแค่ห้าสิบน่าจะไม่นานถ้ามันไม่มาก่อนนะถ้าผีแม่งไม่ทะลึ่งมาก่อนนะเอาแล้วเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้วจังหวะนี้ เพื่อนโดนแล้ว ห้าสิบห้าสิบมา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  แปด อ่าโอเค ปึ๊บ อ๋อต้องหาประตูก่อน มามาได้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 อยู่โอเคเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผีแม่งห้าวอะแม่ง เวลยังไม่เยอะเลยอะไล่ซัดชาวบ้านแล้วไม่เป็นไรเราช่วยเขายิง เราช่วยเขายิง เราช่วยกันยิงอะ เอาละ โอ้โหดูดิแม่งเลือดแป๊บไปล้นเลย อืม ไปแล้วกลับไปที่ ปั๊มเลือดแล้ว หนึ่งร้อย มาประตู หน้าต่าง พร้อม อย่างนี้ต้องเรียกหมอปลาแล้วนะ ถ้าผีจะดุขนาดนี้เนี่ย มา หนึ่งร้อยบาทถ้วน เอาเดี๋ยวอัพประตูก่อนแล้วกันเฮ้ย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 อย่ามาแล้วเว้ยอย่ามาแล้วเว้ย อ่า มา แล้วก็ อัพเตียงสักทีหนึ่งเนาะนี่อัพนี้ปึ๊บโอเคหกกระบอกหกกระบอกมันจะยิงได้ขนาดไหน ลองระยะนี้ดิได้ไหม <laughs> ไปช่วยยิง ช่วยยิงพวก เออยิงไก่นี่ว่าปืนก็ยิงไก่เหมือนกันนะเนี่ย เจ็บฮะเจ็บฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตานี้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ มาดูสิมีแต่ปืนที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ <laughs> โอ้อัพไปดินี่ประตูต้องร้อยยี่สิบแปดเอาเตียงก่อน เดี๋ยวมาเตียงก่อนนะ เพราะตังค์นี่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าไม่มีตังค์เราก็จะไม่มีอะไรไม่มี อะไรให้ซื้อนะฮะอ่ะทีละแปดแล้วน่าจะโอเคขึ้นละตานี้นะครับเอง จะขออัพทุกปืนเลยไหม ทุกปืนก็น่าจะนานอยู่เหมือนกันถ้าอัพหมดนี่ก็ เพราะว่า อ่ะโอเคพอก่อนประมาณนี้ ต่อไปอัพประตูประตูต้องแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเฮ้ยโอ้โหแม่งอย่างแรงเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรอะโอ้โห เวลสี่ไว <laughs> โอ้ ไม่เคยชนะเลย ให้ตาย อะไรครับเนี่ย มาขอให้ตาหนึ่งฮะตานี้นะครับ โคตรอ่อนเลย <laughs> แต่บางคนผมไปดูนะเออเล่นชนะเก่งเว้ย <laughs> อ่าอย่าแย่งนะครับนะ เฮ้ยไม่ปิดประตูเลยพี่ อ่า มา เอาประตูหน้าต่างเตียงถึงนอนอ่า ยี่สิบห้า ลุย โป๊ะเรามาอัพประตูอะ เอาประตูเน้นๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับเน้นๆเลยสองอันนี้ แล้วก็มาอัพเตียงใช่ไหม ห้าสิบบาท สามสิบสองโอเค มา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 โอ้เสียงหาย <coughs> มา ติดจือ ถูสามสองมา มามามาอีกมาได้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 อีก มาได้อีกมาได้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  มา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  หกสิบสี่เหรอ หกสิบสี่ ห้าสิบ เอาอัพเตียงก่อน มา ไปจะเป็นประตูนะ เดินฟังจังเลยนะพี่นะฮะ มา ห้าสิบสองแล้วดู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 หกสิบสี่สวยฮะมาอีกขั้นหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ต้องอัพเตียงก่อนดีไหมเนี่ย ร้อยยี่สิบอัพเตียงกันดีไหมเตียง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 ก่อนดูประตูก่อนดีวะประตูเด้อประตู ประตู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 เฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ ก็บอกเดียวก็เฟี้ยวได้มาดิ มาดิ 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 มาดิเนี่ยยังไม่กด รีแพร์ด้วยนะเนี่ยรอจังหวะนะ เรียกว่ารอจังหวะจากนั้นกดปั๊บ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 ปั๊มสู้กับพี่เรียบร้อยฮะ นี่ว่า เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แหมเมื่อกี้อัพปืนไปซะเยอะเลย กะว่าจะอัพประตูซะหน่อยมามาอัพประตูแล้วกันประตูก่อนเลย ประตูจงมา ประตูประตูแปดสิบละ ดูเพื่อนก่อน เป็นไงบ้างธนาคารโอเคนะ มันบังมันบัง เอ้ยบัง อ๋อมา แต่เจอเตียงประตูตีอื้อประตูแม่เกือบจะล่อเตียงเข้าแล้ว มาต่อไปจะเป็นเท่าไหร่สองร้อยโอเคมาต่อไปจะเป็นเตียง เตียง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  หนึ่งร้อยบาทอันที่สองร้อยต้องอัพเตียงนะ อ่ะอัพปืนสักอันหนึ่งก็ได้ อ่ะ มาดิมาดิมาดิ เรียกมันจังเดี๋ยวมันก็มาจริงๆมาหนึ่งร้อยบาทฮะหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีใครตายเลยนะโอ้สุดยอดว่ะเกมนี้เอ้ยเวลสี่แล้ว ประตูเราเวลเลย เอ่อ มามาดึงโอเคมาไป ต่อไปจะเป็นอัพประตูละประตูเหล็กประตูเหล็กต้องมา ประตูเหล็กประตูเหล็กประตูเหล็กอุ้ยโดนอุ้ยเรียบร้อยโอ้โหบันไลไส้ บันไลแล้วบันไลแล้วเออเออ เออเอ้า อะไรอะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โห ยอด พูดออกมาได้ยังไง โอ้โหต้องคลองพาอะไรครับเนี่ย รอดเฉยเลย มา มาแล้วเขาเรียกว่าโชคชะตาแห่งชัยชนะเราเริ่มมาแล้วฮะ ทีพีชัยชนะเริ่มเข้าข้างเราแล้วฮะตอนนี้ มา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  สองร้อยใช่ไหม เตียงเท่าไหร่เตียงสองร้อยเหรอ อืม อ่ะเตียงก็ได้วะ อืมมันจะกั้นใจไปซื้อประตู ประตูประตูก็ได้ ประตูประตูประตูก็ได้ นี่น่าจะเก็บง่ายอยู่ แหมตอนนี้กำลังแบบตึงเลย ประตูสองร้อย โอ้โหดูดิ เห็นปะเขาซื้อพวกนี้แล้วยังไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> ดูเรายังไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะฮะที่อ่ามันโอ้โหดีขนาดอัพเยอะเรียบร้อยไปแล้วฮะ โดน โดนกินไปแล้ว อันนี้ต่อไปต้องใช้นี่เนาะ ต่อไปต้องต้องใช้เอ่ออันนี้ละ ต้องซื้อตู้เกมใช่ไหมตู้เกมตู้เกมโอเค มาตู้เกมเพื่อที่จะอัพประตูนะเป็นขั้นต่อไปแล้ว นะ มา ผีเงียบผีเงียบมาก เจอไปสองเวฟเมื่อกี้แทบร่วงเลย <laughs> เมื่อกี้ มาอัพเลยดีป่ะ เอานี่ก่อนนะ คิดว่าปืนยังไหวอยู่นะคิดว่าปืนมันยังไหวอยู่ มา ทางเริ่มได้ทุกอย่างเริ่มดีโอเค สิบหกฮะเดี๋ยวอัพนี่เลยแล้วกันประตู คิดว่าน่าจะไม่นานมานี้เดี๋ยวมันก็จะมาหาเราแล้วเนี่ย สี่ร้อยใช่ไหมห้าร้อยนี่หว่า โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหโคตรไว <laughs> โอ้โหเรียบร้อยแตกแล้วไม่เคยชนะ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ฝากไว้นี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามและกด subscribe เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ Goodbye.